สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เอาล่ะครับ เราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชะลอจำศรีกันต่อครับ เดินทางกันต่อครับณหมู่บ้านดงนาง ในช่วงเวลาดึกสงัด ในขณะที่อาจารย์มูเน่อาจารย์ชาวกะเหรี่ยงกำลังพำนักพักอยู่ภายใน อาจารย์มูเน่เนพื้นเพแกมาจากที่ใดไม่มีใครทราบ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นอาจารย์เพื่อคอยช่วยเหลือเหล่าชาวบ้านดงนางมาตลอด กระทั่งมาถึงค่ำคืนเนจู่ๆบ้านอาจารย์มูเน่ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนคล้ายว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังย่ำเดินกระทืบพื้นเข้าหาใกล้ และเพียงครู่ต่อมาผู้มาเยือนได้ก้าวขึ้นสู่บันไดทว่าก่อนจะก้าวพ้นขั้นสุดท้ายขึ้นสู่กระดานชานบ้าน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เสียงหนึ่งดังขึ้นและไม่ดังเปล่าเจ้าของเสียงพุ่งเข้าหาโจมตีผู้มาเยือนทันทีและไม่เห็นว่ามีสิ่งหนึ่งพุ่งโจมตีผู้มาเยือนพุ่งโดดหลบลงจากบันไดและมาตั้งหลักได้มองหาสิ่งที่พุ่งเข้าโจมตีแล้วเอ่ยว่านึกว่าอะไรที่แท้ก็หงพรายนี่เองถูกต้องสิ่งที่พุ่งมาสกัดขวางกั้นผู้มาเยือนก็คือหงพรายของอาจารย์มูแน่เจ้าหงพรายจ้องเขม็งบอกว่า
เอ็งเป็นใครย้ายมาบุกบ้านอาจารย์ของข้า
และคำตอบที่ได้รับจากผู้มาเยือนก็คือเจ้าเป็นเพียงแค่หงพรายไม่สมควรจะรู้นามข้าหรอกจงหลีกไปให้พ้นทาง
แนะทำเล่นตัวไม่บอกซะด้วยแล้วทำไมข้าต้องฟังเอ็ง
ได้ฟังผู้มาเยือนสายหน้าข้ามีความแค้นกับไอ้มูเน่เพียงคนเดียวข้าจะฆ่ามันคนเดียวส่วนเจ้าเป็นเพียงผีข้าไม่อยากจะทำลายเจ้าหงพรายได้ฟังดังนั้นสยายยิ้มกว้างชวนหลอนแล้วบอกว่า
แน่เป็นคนมีคุณธรรมว่างั้นเถอะแต่จะบ้าหรือเปล่าบอกให้ข้าหลบไปเพราะอยากจะมาฆ่าอาจารย์ข้าใช้สมองส่วนไหนคิดวะเอ็งนั่นแหละมาทางไหนไปทางนั้นก็กลับไปเสียก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ
ก็เป็นอีกครั้งที่ผู้มาเยือนสายหน้าเชอะหากคิดว่าจะจัดการกับข้าได้ก็เข้ามาเลยได้ยินได้ฟังดังนั้นหงพรายไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าจู่โจมแล้วก็เป็นที่แน่นอนผู้บุกรุกไม่อยู่เฉยให้โจมตีซัดทรายเสกออกตอบโต้ แล้วทันทีที่ทรายเสกปะทะเข้ากับเจ้าหงพราย เจ้าหงพรายกรีดร้องลั่นมีอันกระเด็นปลิวไปทว่าทรายเสกเนี่ยทำลายหงพรายได้ทำได้เพียงแค่ให้เจ็บปวดแล้วมาตั้งหลักได้หงพรายสะบัดข้อมือเข้าใส่โจมตีครั้นนั้นเล็บยาวที่แหลมคมของเจ้าหงพรายก็พุ่งเข้าใส่ผู้มาเยือนซึ่งก็ตั้งหลักรออยู่แล้วได้ล้วงผ้ายันสีแดงโยนออกสู่เบื้องหน้าฉับพลันนั้นผืนผ้ายันแดงก็เปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นกำแพงเพลิงขึ้นบังสกัดกั้นกรงเล็บเจ้าหงพรายทันทีที่เกิดการปะทะ เจ้าหงพรายร้องลั่นเมื่อเล็บโดนกำแพงเพลิงเผามอดไหม้ทว่าก็เหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้
น้อยเนี่ยบังอาจทำร้ายข้าถึงสองหนสองคราวเห็นทีต้องเล่นกันให้เด็ดขาด
ว่าแล้วก็ทำปากอูมพ่นของเหลวออกมาเพื่อดับไฟ แล้วก็ได้ผลกำแพงเพลิงเส้นเรดขึ้นกลับกลายเป็นผืนพยันร่วงลงสู่ผืนเห็นดังนั้นไม่รอช้าหงพรายสะบัดบ๊อบไอ้สะบัดผมเข้าโจมตีโต แต่ว่าผู้มาเยือนได้ตั้งหลักหลงมีดหมอออกมารออยู่แล้วก็ตวัดตอบโต้เส้นผมผีหงพรายที่พุ่งเข้าหามีอันขาดกระจุย เป็นอีกครั้งเจ้าหงพรายร้องลั่นและผู้มาเยือนก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยหยิบเชือกยาวประมาณคืบออกมาจากย่ามและโยนใส่เจ้าหงพรายฉับพลันทันทีเจ้าหงพรายถูกมัด
ว้าวอะไรเนี่ย
ร้องลั่นด้วยความไม่พอใจขณะที่ผู้มาเยือนเร่งร่ายบริกรรมคาถาเพียงครู่เมื่อว่าจบก็เป่าพ่วงพ่วงแล้วนั่นเองเชือกอาคมที่ร้อยรัดมัดร่างเจ้าหงพรายปรากฏมีเปลวไฟลุก
ว้าว
หงพรายโดนทำลายร้องลั่นเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อไม่มีอะไรมาขวางกั้นอีกแล้วผู้มาเยือนก้าวเท้าขึ้นสู่กระท่อมทว่าเพียงเท้าแตะบันไดขั้นแรกก็ต้องมีอันกระโดดเลี่ยงหลบเฮ้ยอะไรอีกเมื่อปรากฏมีกลุ่มเงาดำเข้าโจมตีและเมื่อตั้งหลักได้หันมองเห็นน้อยอีกาอาคมเห็นดังนั้นรีบลงหยิบใบพลูออกมาจากย่ามโยนขึ้นสู่กลางอากาศพลันต่อมาใบพลูเปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นเหยี่ยวไฟจัดการมันซะเหยี่ยวไฟของข้าไม่รอช้าเหยี่ยวไฟอาคมพุ่งเข้าหาอีกาพลังเวทแล้วการต่อสู้อันดุเดือดก็เกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ท่ามกลางสายตาอาจารย์มูเน่ที่ได้ตื่นขึ้นมาดูเหตุการณ์อยู่พักหนึ่งแล้วอาจารย์มูเน่เร่งว่าบริกรรมคาถาเพิ่มพลังให้แก่อีกาของตนเช่นเดียวกันกับอาคันตุกะผู้มาเยือนก็เร่งว่าบริกรรมคาถาเพิ่มพลังให้เหยี่ยวไฟบัดนี้สองสัตว์อาคมมารุมมาตุ้มสู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร ผ่านไปได้ไม่นานเพียงพักหนึ่งผลการต่อสู้ก็ปรากฏได้ผลเสมอสัตว์อาคมทั้งสองฝ่ายโดนทำลายเส้นและก่อนที่อาคันตุกะผู้มาเยือนจะก้าวขาขึ้นสู่กระท่อมต่อไปนึกว่าใครที่แท้ก็มึงเองหรอกเหรอไอ้เนจาผู้มาเยือนหรือก็คือเนจาชะงักร้องตอบบอกว่าเออกูเองไอ้มูเน่วันนี้แหละจะเป็นวันที่มึงต้องชดใช้ในการกระทำของมึงด้วยชีวิตได้ยินดังนั้นก็เรียกมูเน่บอกว่าคนมันเคยแพ้ไม่ว่ายังไงก็แพ้อยู่วันยังค่ำมาก็ดีแล้วกูจะได้ฆ่ามึงให้ตายตามเมียมึงเดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครกันแน่ที่จะตายกูจะมาชำระแค้นที่มึงฆ่าเมียกูเนจาไม่ว่าเปล่าวิ่งเข้าหากระท่อมหมายจะขึ้นสู่ด้านบนทว่าก็ต้องมีอันชะงักอีกรอบไม่ได้เห็นว่ามีอะไรบางอย่างล่องลอยลงมาจากกระท่อมพุ่งเข้าใส่พลันนั้นเจ้าสิ่งที่พุ่งเข้าหาโจมตีพลาดเป้า และเมื่อตั้งหลักได้หันไปมองเชอะหนังควายดอนแวะเข้าสู่ในวงเล็บหนังควายดอนก็คือหนังควายเผือกนั่นเองใช่แล้วมึงลองเจอหนังควายดอนเสกกูหน่อยอาจารย์ก็เรียกมูเน่ว่าแล้วก็ชี้มือบัญชาการจัดการมันอย่าให้รอดไปได้เส้นเสียงคำสั่งหนังควายดอนที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศพุ่งเข้าหาเนจาอย่างรวดเร็วและก็เร็วเกินกว่าเนจาจะคาดคิดหรือหลบทันแล้วนั่นเอง ร่างมีอันกระเด็นไปฟุบกระอักออกมาเป็นเลือดสดๆแล้วเจ้าหนังควายดอนเสกก็ไม่ได้ปล่อยให้เนจาได้หายใจหายคอมันพุ่งทะยานเข้าหาโจมตีต่อเนื่อง เนจามีอันกลิ้งหลุนๆไปมาและหากว่าเป็นคนธรรมดาก็น่าจะตายไปแล้วแต่ไม่ใช่กับเนจาที่มีดีพอควรจึงเพียงแค่บาดเจ็บฟกช้ำและต่อมาเมื่อจังหวะเป็นใจเนจาหยิบมีดหมอออกมาจากย่ามได้ไม่รอช้าตวัดออกตอบโต้และเมื่อสองพลังเกิดการปะทะ ทั้งหนังควายดอนและเนจามีอันกระเด็นเนจาตั้งหลักได้ไม่รีรอใช้มีดหมอรีบกรีดเลือดตัวเองออกมาแล้วทันทีที่อยากจุดเลือดถูกต้องกับใบคมเมธปรากฏรัศมีสีแดงเปล่งออกมาจากเมธและนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หนังควายดอนพุ่งเข้าหาโจมตีพอดีเนจาตวัดคมมีดออกตอบโต้ หนังควายดอนโดนแยกเป็นสองผืนมีเปลวไฟลุกขึ้นท่วมสำเร็จเสร็จสิ้นหนังควายดอนโดนทำลายเห็นดังนั้นเนจารีบก้าวขาขึ้นบันไดหมายจะเผด็จศึกให้ได้แต่ทว่าทันทีที่เท้าสัมผัสบันไดก็ต้องมีอันเจ็บปวดร่างกระเด็น รู้สึกคล้ายมีอะไรปลายแหลมมาแทงเข้าใส่ข้างลำตัวเมื่อตั้งหลักได้จากการนอนกองกับผืนห่างบันไดไม่มากทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นได้ก็ด้วยพลังแห่งความแค้นและเมื่อได้มองเห็นสิ่งที่พุ่งเข้ามาปะทะที่มีกายดำใหญ่โตตาแดงยืนจ้องมองมาควายธนู ใช่ถูกต้องไม่ว่ามึงจะเก่งกาจยังไงคืนนี้มึงก็ต้องตายอาจารย์กระเหรี่ยงมูเน่ร้องบอกออกมาจากภายในกระท่อมไอ้ดำลูกพ่อขยี้มันให้แหลกคาตีนสิ้นเสียงคำสั่งมูเน่ผู้เป็นนายควายธนูห่อตะบึงเข้าหาเนจาเนจารีบตวัดมีดหมอในมือออกตอบโต้ป้องกัน แต่ก็ไม่เป็นผลหยุดยั้งเจ้าควายธนูไม่ได้ ร่างเมียนต้องเปลวและล่องลอยกระเด็นและแม้ว่าจะไม่ทำให้ถึงตายแต่ก็ทำให้ช้ำในหนักเนจายังไม่ทันจะได้ตั้งหลักก็โดนพุ่งเข้าขวิดซ้ำแบบไม่ปราณี ดูท่าการต่อสู้จะจบลงแล้วมึงไม่รอดแน่ไอ้เนจาไอ้ดำลูกพ่อจัดการมันก็เรียกมูเน่ร้องสั่งบัญชาการได้ยินดังนั้นเจ้าควายธนูพร้อมกับเขาที่ปรากฏเปลวเพลิงทะยานพุ่งเข้าหาโจมตีเนจาอีกครั้งเขาเพลิงมรณะเนจาอุทานใช่แล้วนี่ถือได้ว่าคืออาวุธขั้นเด็ดขาดของเจ้าควายธนูที่ไม่ว่าใครจะหนังเหนียวเพียงใดก็ไม่อาจต้านทานได้เห็นดังนั้นเนจาเก็บมีดลงย่ามหลงหยิบตลับอะไรบางอย่างออกมาจากนั้นเทสิ่งที่อยู่ภายในใส่ร่างเสี้ยววินาทีนั้นร่างเนจาแปลเปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นเสือสมิงตามมาด้วยการเข้าปะทะกันเกิดขึ้น น้อยน้ำมันเสือสมิงก็ดีจะได้สู้กันแบบสนุกก็เรียกมูเน่ว่าสองฝ่ายสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายผลัดกันรุกผลัดกันรับบังเกิดเสียงดังเลื่อนลั่นเจ้าควายธนูสะบัดเข่าเข้าใส่ทิ่มแทงสมิงเนจาเอี้ยวหลบตะปบกรงเล็บตอบโต้ร่างเจ้าควายกระเด็นตั้งหลักได้ก็ห่อตะบึงเข้าใส่แบบไม่ยันเกรงการปะทะแบบรุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องแต่ก็คล้ายดังว่าไม่มีฝ่ายใดทำอะไรกันได้มากนักการต่อสู้ดำเนินไปแบบระทึกสมิงเนจาพูดขึ้นกับตัวเองปล่อยยืดเยื้อแบบนี้ต่อไปเราได้เสียเปรียบนะเรี่ยวแรงกำลังเริ่มลดถอยต้องหาวิธีว่าแล้วทุกครั้งที่เขาปะทะหลบหลีกก็มองหาช่องโหว่ไปด้วยและไม่ช้าไม่นานต่อมาก็พบจากนั้นจ้องหาจังหวะที่จะเข้าโจมตีกระทั่งจังหวะเจ้าควายธนูพุ่งเข้าหาหมายจะใช้เข่าของมันพิชิตสมิงเนจาในจังหวะนั้นเจ้าควายธนูไม่ได้รู้เลยว่าได้เปิดช่องให้สมิงเนจาแล้วเมื่อเจ้าควายธนูพุ่งเข้าหาตวัดเข่าเข้าใส่สมิงเนจาเอี้ยวตัวหลบก้มลงติดผืนแล้วเงยหน้าใช้คมเขี้ยวกัดงับเข้าที่คอเจ้าควายธนู แล้วนั่นก็คือการเผด็จศึก ควายธนูถูกจัดการคืนกลับสู่รูปปั้นควายดินที่แตกกระจายแล้วก็น่าแปลกใจที่เสียงในการต่อสู้ดังสนั่นกลับไม่มีใครภายในหมู่บ้านได้ยินหมูเน่ที่จ้องมองดูเหตุการณ์อยู่ตลอดตกใจไอ้ดำลูกพ่อพอจะแก้แค้นให้เองว่าแล้วอาจารย์กระเหรี่ยงมูเน่ก้าวออกมาจากภายในกระท่อมและเมื่อได้เห็นหน้าสมิงเนจาบอกว่าไอ้อาจารย์มูเน่ชั่ววันนี้แหละจะเป็นวันตายของมึงมึงต้องตายตามเมียกูไปจบคำสมิงเนจาพุ่งทะยานกระโจนเข้าใส่อาจารย์มูเน่ทว่าสมิงเนจาไม่ได้ล่วงรู้เลยว่านั่นคือแผนอาจารย์กระเหรี่ยงมูเน่จนเมื่อเข้าใกล้ได้ระยะกระเหรี่ยงมูเน่ตวัดเชือกอาคมเข้าใส่ทันทีแล้วก็แม่นยำเชือกอาคมเข้าคล้องคอสมิงเนจาสมิงเนจาสิ้นท่าลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นเบื้องล่าง เห็นดังนั้นกะเหรี่ยงมูเน่เดินลงจากกระท่อมเดินตรงเข้าหาจนเมื่อเข้าไปใกล้ได้ก็บอกว่ากูก็นึกว่ามึงจะมีดีอะไรสักแค่ไหนถึงได้กล้ามาที่แท้ก็มีแค่นี้มีแค่นี้เองหรือวะ เนจาในร่างสมิงจ้องมองกะเหรี่ยงมูเน่ด้วยความเครียดแค้นดวงตาแดงก่ำยังไม่ทันจะได้เอ่ยว่าอะไรมูเน่บอกว่าน้ำมันสมิงของมึงน่ะสำหรับผู้อื่นอาจจะร้ายกาจแต่สำหรับกูมันไม่ต่างอะไรกับน้ำมันตะเกียงคิดไม่ถึงเลยสิว่ากูจะรู้วิธีแก <laughs> น่าโง่เนจาในร่างสมิงได้ฟังบอกว่าทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกไอ้หมูเน่อนาคตไม่มีใครกำหนดได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังอาจไม่ใช่แบบที่มึงคิดก็ได้ไม่พูดเปล่าเนจาจากที่อยู่ในอาการทุรนทุรายครวญครางก็ค่อยๆลุกขึ้นมาขณะเชือกอาคมที่คล้องคออยู่ก็ขาดกระจุยกะเหรี่ยงมูเน่เห็นดังนั้นเบิกตาโพลงอ่าฮะอะไรกันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเชือกอาคมถูกทำลายพลางรีบก้าวถอยห่างสมิงเนจาก้าวเดินตามเข้าหาช้าๆบอกว่าคนที่เหมาะจะตายในคืนนี้ไม่ใช่กูแต่เป็นมึงจบคำกระโจนเข้าหาโจมตีทว่าก็ไม่ใช่ง่ายมูเน่โดดเลี่ยงหลบพลางตวัดมีดหมอเข้าใส่ จึงได้รู้ว่ามีดหมอของตนไม่สามารถทำอะไรสมิงเนจาได้หรือไม่เสียสนิทมีดหมอธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้พูดกับตัวเองพลางโดดเลี่ยงหลบการโจมตีใช่ถึงใช้เขี้ยวหมูตันเสกแทงเข้าใส่หัวใจมันว่าแต่ต้องทำไงจะเข้าใกล้มันได้คิดได้ดังนั้นก็เหรียงมูเน่เอามีดลงย่ามหยิบเอาเขี้ยวหมูตันเสกที่มีขนาดยาวออกมาแล้วก็นำแอบซ่อนหลังไว้ไม่ให้สมิงเนจาได้เห็นในขณะเดียวกันกับที่สมิงเนจาไม่ได้เร่งโจมตีมากอยากให้ได้รับความทุกข์ทรมานและไม่เห็นว่าได้เวลาเผด็จศึกแล้วย่างก้าวสามขุมเข้าหาถึงเวลาที่กูจะได้ชำระแค้นกูจะฆ่ามึงให้ตายตามเมียกูไปว่าแล้วพุ่งทะยานเข้าหาโจมตีและหนนี้เองกระเด็กมูเน่ไม่ได้หลบเลี่ยงวิ่งทะยานสวนเข้าใส่จนไม่ถึงจังหวะปะทะสมิงเนจาใช้เท้าหน้าตะปบเข้าหัวกระเหรี่ยงมูเน่หมายจะตบให้คอขาดกระเด็นขณะกระเหรี่ยงมูเน่หวังใช้เขี้ยวหมูตันแทงเข้าหัวใจสมิงเนจาขณะสมิงเนจากระโจนเข้าหามูเน่ก้มหลบแล้วใช้เขี้ยวหมูตันแทงเสียบเข้าใส่ร่างสมิงเขี้ยวหมูตันทะลวงเข้าร่างสมิงเนจาอย่างง่ายดายเรามีดเข้าหยวกกล้วยกระเหรี่ยงมูเน่ดีใจแผนการสำเร็จเสร็จสิ้นทว่าไม่ใช่เขี้ยวหมูตันไม่ได้แทงโดนหัวใจขณะกระเหรี่ยงมูเน่มัวแต่ดีใจสมิงเนจาใช้เท้าหน้าตบเข้าใส่ก้านคอมูเน่โดนแบบเต็มๆลูกกระเดือกหลอดลมขาดโลหิตสาดกระเซ็นไหลนองพื้นขณะร่างกระตุก 2-3 ครั้งและก็แน่นิ่งสิ้นใจส่วนสมิงเนจาถูกเขี้ยวหมูตันแทงไม่ถึงกับตายแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำพาตัวเองหายเข้าไปกับความมืดพร้อมเสียงที่ดังออกมาเบาๆพอได้ยินข้าได้แก้แค้นให้เองแล้วข้าฆ่ามันแล้ว แล้วก็ขอเบรกแป๊บค่อยมาต่อกัน ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่กว่าจะลงงานได้ก็นานเดี๋ยวพออะไรมาลงตัวก็จะกลับมาลงงานสม่ำเสมอครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามหรือหากว่าสะดวกไม่เดือดร้อนปุ่มขอบคุณก็กดได้ก็คือปุ่ม Super Thanks ขอขอบคุณล่วงหน้ามากมายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ